ท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วง Amazing Thai Food นะครับและวันนี้ผมก็ยังอยู่ที่ตลาดจริงใจเซ็นทรัลบางนานี่เองครับและวันนี้ภารกิจผมจะมาตามหาสินค้าคุณภาพที่ได้ตรา จี ไอ ซึ่งเป็นสินค้าที่ได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จากกระทรวงพาณิชย์โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญาซึ่งเป็นการยกระดับสินค้าอาหารของประเทศไทยอย่างสมบูรณ์แบบครับและภารกิจวันนี้ผมจะมาตามหาเผือกหอมท่านผู้ชมผมก็นำสินค้าตัวนี้มาทำเป็นขนมเสิร์ฟผู้นำเอเปกเมื่อปลายปีที่ผ่านมานั่นก็คือเผือกหอมบ้านหมอสระบุรีนั่นเองครับตามไปดูเลยครับว่าเผือกที่นี่จะหอมแค่ไหนครับ
เผือกหอมบ้านหมอ มีความหอมเป็นเอกลักษณ์มากกว่าเผือกหอมจากที่อื่นๆ ด้วยความมีชื่อเสียงของเผือกหอมบ้านหมอ ประกอบกับเป็นพืชเศรษฐกิจที่ขึ้นชื่อของพื้นที่ เผือกหอมบ้านหมอ เป็นเผือกหอมที่มีคุณภาพดีจนได้ชื่อว่าดีที่สุดในประเทศ ทำให้บริษัทแปรรูปอาหารระดับประเทศ เลือกใช้เผือกหอมบ้านหมอ เป็นวัตถุดิบเพียงแห่งเดียวในการผลิต และด้วยคุณภาพและคุณลักษณะพิเศษดังกล่าว ทำให้เผือกหอมบ้านหมอ เป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมาก
อ้าวโหท่านผู้ชมนี่เจอแล้วครับ นี่ฮะ เผือกหอมบ้านหมอท่านผู้ชมนี่ ต้องดูเลยครับว่า โอ้โหทำของคาวก็ได้ของหวานก็ได้แต่วันนี้จะเป็นเมนูอะไรไปชมเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับแล้ววันนี้นี่คือเผือกหอมบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับเป็นเผือกหอมท่านผู้ชมและวันนี้เมนูที่ผมจะนำมาทำนั่นก็คือหม้อแกงเผือกนั่นเองเดี๋ยวมาดูวิธีทำแบบง่ายๆกันเลยครับ ผมมีกระมังมาแล้วแต่จริงๆแล้วเผือกหอมผมปอกแล้วก็นึ่งประมาณสักครึ่งชั่วโมงผมใช้เนื้อเผือกและผมเองก็มีถั่วทองต้มประมาณสักสามสิบนาทีผมใช้เผือกหอมกับถั่วทอง ผสมลงพร้อมๆกันน้ำตาลมะพร้าวแป้งข้าวเจ้าท่านผู้ชมหนึ่งช้อนโต๊ะเกลือลงไปสามพินช์ หนึ่งแฮนด์ฟูลสำหรับใบเตยหอมน้ำมันกระเทียมเจียวหนึ่งช้อนโต๊ะไข่ไก่ ห้าฟองไข่เป็ดห้าฟอง ไข่ใส่ไปก่อนนะครับ แล้วก็ น้ำมันหอมเจียวหนึ่งช้อนโต๊ะต้องใช้มือสัมผัสผมล้างอย่างดีนะครับใส่ถุงมือก็ได้นี่นะฮะท่านผู้ชมวิธีการทำแบบ เพราะได้ โดยเฉพาะตัวเผือกนั้น เราที่ ท่านผู้ชมขยำเลยครับจนกว่าจะละลาย แล้วพร้อมกับใบเตยหอมๆ ใส่กะทิแล้วก็มากรองนะครับลงในกระทะ ลองลองดูนะครับ ตัวนี้ เอาละครับตอนนี้เราได้น้ำของหม้อแกงแล้วเราจะเอาตัวนี้ขึ้นไปกวนบนเตาไฟนะครับด้วยไฟปานกลางนะครับเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เรากวน เราจะเห็นว่าเนื้อของขนมหม้อแกงเผือกของเรานั้นตอนนี้ยังดูเหลวๆอยู่เดี๋ยวสักพักนะครับ เห็นไหมคนได้ขนาดนี้ และเราก็ลองเตรียมเทลงพิมพ์เลยนะครับตัวนี้ง่ายๆอย่างนี้เลย นะครับ เสร็จแล้วท่านผู้ชม แล้วเราสามารถที่จะเอาเข้าอบได้ทันทีนะครับ แล้วก็ เอาเข้าอย่างนี้เลย อบไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาสามสิบนาที โอ้ท่านผู้ชมครับตอนนี้สามสิบนาทีเรามาดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับนี่ ดูเลยฮะ ผู้ชม ตอนนี้บอกว่า เป็นไงบ้างครับสีสัน สวยงาม ผมจะใช้น้ำมันหอมเจียวทาข้างหน้านิดหนึ่ง เสร็จแล้ว ตัวนี้นะครับ กะทิที่เราเจียวไว้ ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านไปลองทำกันดูนะครับและอย่าลืมนะครับอุดหนุนสินค้าอาหาร จี ไอ เพื่อเศรษฐกิจของประเทศไทยของเราและรับรองว่าสินค้าทุกตัวมีคุณภาพเยี่ยมยอดที่สุดครับและวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ซึ่งเป็นหน่วยงานที่พัฒนาแล้วให้การรับรองสินค้าอาหาร จี ไอ ของประเทศไทยเราครับ